สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน วันนี้พบกับน้อยอีสานในอเมริกาจ้า วันนี้มากินหยังหลายจ้า มากินทอดปาท่องโก๋กับนมข้นจ้า เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ปาท่องโก๋กับนมข้นจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มาแซ่บๆ นำกันจ้า เพิ่มความอ้วนจ้า เบิ่งจ้าเบิ่ง เพิ่มความอ้วนจ้า เพิ่มความอ้วน ชีวิตในอเมริกา เลี้ยงลูกแล้ว เฮ็ดเวียกแล้วก็กินจ้า <laughs> เพิ่มความอ้วนจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ เพิ่มความหวาน อวบๆ อึ้มๆ ใหญ่ๆ อ่ะ แซ่บ กินกับนมข้นจ้ะ กรอบนอกนุ่มในจ้า กรอบนอกนุ่มในเลย กรอบนอกนุ่มใน <laughs> ลูกสาว Love you. ละจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า น้อยขอเป็นกำลังใจทุกคู่ทุกคนจ้า สู้ชีวิตต่อไป ผู้ที่อยู่ต่างแดน ผู้อยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ ผู้ที่อยู่ไส ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดงานจ้า อยู่ไสก็เฮ็ดงานคือกันเบิดจ้า ขอเป็นกำลังใจทุกคู่ทุกคนจ้า สู้ชีวิตกันต่อไป ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงจ้า สวัสดีจ้า